สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ Auntie มีหัวข้อว่า ความโชคดีเรื่องอะไรกำลังวิ่งชนคุณ มีความรู้สึกว่า จากนี้ไปคุณกำลังจะมีความโชคดีเข้ามาหาคุณนะ ค่ะ เรามาดูกันสิคะว่า คุณจะกำลังจะได้รับความโชคดีเรื่องอะไร ก่อนอื่นขอดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรเรามาทำความรู้จักก่อนนะ เพื่อยืนยันว่าคลิปนี้เป็นของคุณ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เลือกรับแต่สิ่งดีๆไปนะ มาค่ะ ใบแรก Knight of Pentacles ว้าว พลังงานของคนที่มีความมุ่งมั่นทำงาน มุ่งมั่นให้ประสบความสำเร็จกับจุดหมายที่ตัวเองตั้งเอาไว้ เป็นช่วงที่กำลังทำงานอย่างตั้งอกตั้งใจ แน่วแน่ ซื่อสัตย์ในการทำงานมาก เพื่อให้บรรลุซึ่งเป้าหมาย แล้วต่อไปไงคะ โอ้ The Emperor ค่ะ พลังงานของคนที่มีความมั่นคงมากๆ ซึ่งก็ไม่แปลก จากใบแรกที่เป็นอัศวินเหรียญน่ะ แล้วเป็น The Emperor นั่นแสดงว่า เป็นพลังงานของคนที่กำลังจะประสบความสำเร็จในเร็วๆนี้นะ ความมั่นคง ความมั่งคั่งกำลังวิ่งชนจริงๆ ตามหัวข้อคลิปของ Auntie เลย อ่ะ อีกสักใบ อัศวินดาบ มุ่งมั่นจริงๆ พลังงานของใครคะ มุ่งมั่นมาก มุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงจุดมุ่งหมายที่ตัวเองตั้งไว้มากๆเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดา แล้วมาดูสิคะ ความโชคดีอะไรกำลังวิ่งชนคุณคะ กำลังจะวิ่งชนคุณในตอนนี้เลยเนี่ย ความโชคดีเรื่องอะไร มาค่ะ เรื่องที่หนึ่ง อัศวินไม้เท้า ว้าว ชัดเจนมาก ไพ่ยืนยันว่าแน่นอนค่ะ ข่าวดี ความโชคดี กำลังบินมาหาคุณอย่างแน่ๆ และต่อไปอะไรคะ 6ถ้วยค่ะ ความสุขค่ะ ความสุขที่จะได้อยู่กับคนที่รัก อยู่กับคนที่มีความเข้าใจกัน เผลอๆ เผลอๆนะคะ คนที่ยังไม่มีคู่นะ Auntie มองว่า คนรักของคุณจะเป็นคนเก่าๆอะค่ะ กำลังเดินทางมาหาคุณค่ะ กำลังเดินทางมาหาคุณอย่างแน่นอน และคนคนนี้แหละจะเป็นคู่ของคุณ Auntie มั่นใจเลย เป็นเรื่องของคนรักก่อนนะ ส่วนเรื่องการงานการเงินแน่นอนค่ะ มาแน่ๆ บางทีโปรเจกต์เก่าๆที่คุณทิ้งเอาไว้อย่างเนิ่นนานแล้วอะลองหยิบมันขึ้นมาดูค่ะ ความคิดเก่าๆ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากกลับบ้านเกิด อยากกลับบ้านที่เคยอยู่ อยากไปเที่ยวในที่ที่เคยไปก็ได้ นี่คือความโชคดีที่อยู่ๆคุณก็คิดที่อยากจะกลับบ้านเก่า อยากไปเที่ยวที่เดิมๆที่เคยอยู่กับคนที่เคยรักอะไรก็ได้นะ โอ้ยขนลุกเลย10เหรียญน่ะแน่นอน เร็วๆนี้ด้วย ความสุขอยู่กับครอบครัว ความสุขอยู่กับคนที่คุณรัก คุณเข้าใจ เรื่องงานเรื่องเงิน มั่นคงแน่ๆกำลังมาเต็มที่แล้ว เดินทางมาชนคุณแบบเต็มๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเตรียมรับเลยนะคะ โชคดีมากๆเลย ถ้าใครได้พบเห็นคลิปนี้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Auntie ไปแล้วนะ